แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูการจัดตั้งรัฐบาลณเวลาชั่วโมงนี้ ถ้าตัวเลขเป็นอย่างที่ปรากฏเนี่ยนะครับก็คงสรุปได้แล้วว่า ยังไงก็ต้องเกิดสูตรรัฐบาลที่มีภูมิใจไทยเป็นตัวตั้ง และพรรคประชาชนไม่เข้าร่วมเพราะประชาชนบอกแล้วว่าถ้าภูมิใจไทยเป็นหนึ่งเขาจะไม่โหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกตัดทิ้งไป1พรรค1นะครับแต่ทีนี้ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพอเราพูดถึงคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยแปลว่ามันจะต้องเกิดการรวมตัวกันให้ได้เกินครึ่งหนึ่งไปก่อน250ที่นั่ง และในขณะเดียวกันก็ต้องเลยให้ได้ประมาณสัก300ถึงจะมีเสถียรภาพณเวลาตอนนี้สูตรรัฐบาลที่หลายคนมองมากที่สุดณขณะนี้นะครับ ก็คือตัวสูตรรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็มีพรรคเพื่อไทยและพรรคกล้าธรรมเขาคำนวณล่าสุดเนี่ย3พรรคนี้นะครับ พรรค ภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยและพรรคกล้าธรรมรวมกันได้324ที่นั่ง 27ซึ่งตอนนี้มันน่าจะเป็นตัวเลขที่ลงตัวที่สุดเพราะว่ามันผูกมัดใน2ประเด็น1พรรคประชาชนไม่โหวตให้พรรคภูมิใจไทย1แล้วนะครับตัดทิ้งไปแล้ว1
300กว่า
2ก็ต้องเหลือพรรคเพื่อไทยที่ต้องโหวตเข้ามาแต่ถ้าจะเอาพรรคกล้าธรรม ก็
ประชาธิปัตย์ก็ไม่มา
ประชาธิปัตย์ก็ไม่มา และจะไปรวมพรรคเล็กมันไม่ได้เพราะสมมติ300ที่นั่งท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าประมาณ9ถึง10สส
10 สสต่อหนึ่งที่นั่ง
ต่อ1 ที่นั่งซึ่งมันไม่มีพรรคไหนที่จะมี10คนแล้วในเวลาตอนเมื่อก่อนมีพรรคประชาชาติ1พรรคตอนนี้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นจะเอาหลายๆพรรคมารวมกันเพื่อเป็นรัฐบาลมันก็เป็นไปไม่ได้
รัฐมนตรี
มันเลยไม่มีทางเลือกในทางคณิตศาสตร์ทางการเมืองนะไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากรวบรวมพรรคเล็กนะแต่พรรคเล็ก
เข้ามาแล้วไม่มาแชร์เก้าอี้
ประกอบกัน แล้วมาหาแชร์มันเป็นไปไม่ได้เพราะทุกพรรคเขาก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองยกเว้นว่าเขาจะรวมตัวกันและมีได้เกิน9คนถึงจะได้1โควต้ารัฐมนตรีซึ่งขณะนี้เรายังไม่พบมันทำให้สภาพบังคับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย พรรคกล้าทำก่อนเลยแล้วก็พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องบวกรวมกันเพื่อได้327ที่นั่ง โดยสภาพเพราะประชาธิปัตย์ไม่ร่วมกับกล้าทำ
คุณมาเทพผมพูดเล่นๆนะ
เชิญเลย
อาจจะเป็นมันมีโอกาสความเป็นไปได้เยอะเนี่ยมันยากมาก สมมติผมตั้งคำถามคุณมาเทพว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเล่นแง่ว่าเขาประกาศว่าเขาไม่เป็นรัฐบาล แต่ว่าภูมิใจไทยกับกล้าธรรมนี่เขารวมกันเนี่ยเขาถึงกัน
250ถึงแล้ว
ถึงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเขาไม่เป็นเพราะเขาไม่อยากจะเป็นรองบ่อน
เออ
พรรคภูมิใจไทย
เออ
เขาอยากจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อจะเรียกคะแนนเสียงกลับคืนมาเนี่ย
เออ
มันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยจะทำยังไง
เออ เออถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคือตอนนี้
ก็คือฝ่ายค้านก็จะเป็นเพื่อไทย
เพื่อไทย
พรรคส้ม
พรรคส้มประชาธิปัตย์
รัฐบาล
ใช่ไหม
ประมาณ230 200
230ที่นั่ง ซึ่งก็ฉิวเฉียดมากขึ้นอยู่กับพรรคเล็กใช่ไหมพรรคเล็กก็จะมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจริงๆก็มีอำนาจต่อรองระดับหนึ่ง
ยังมีอำนาจต่อรอง
นะครับ
ขอกระทรวงสำคัญได้ไหมถ้าจะให้ผมเข้าไป
ก็มีน้ำหนักครับ แต่ผมยังไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะ
จะไม่หาย
เรียกร้องมากเพราะว่าเหตุผลว่าหนึ่ง คุณทักษิณอยู่ในคุก และคุณทักษิณก็ต้องการได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างเช่นการขอพระราชทานอภัยโทษการลดโทษ นะครับซึ่งต้องอาศัยกระทรวง และกระบวนการและคุณทักษิณยังมีคดีอีกเยอะ ที่ต้องถูกดำเนินการ เมื่อก่อนเนี่ยภูมิใจไทยบวกเพื่อไทยและมีพรรคประชาชาติเข้ามาเนี่ยพรรคประชาชาติคุมกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นกระทรวงสำคัญใช่ไหมครับและทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยก็ถูกเล่นงานในหลายคดีหัวสวเขากระโดงอะไรต่อมีอะไรนะครับแต่กระทรวงยุติธรรมกลายเป็นพื้นที่สำคัญของคุณทักษิณด้วยเพราะฉะนั้นถามว่า คุณทักษิณอาจจะอยากได้กระทรวงยุติธรรมนะ แต่ถามว่าในเวลานี้ภูมิใจไทยจะปล่อยไหมผมว่าไม่ปล่อยนะในสถานการณ์แบบนี้ถูกไหมโดยอำนาจสภาพอำนาจเนี่ย
เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเป็นคุณอนุทินเป็นนายกแน่ๆอยู่แล้ว เราก็ต้องจับตาดูว่าแม้ว่าเราจะ รู้ว่า มันจะเปลี่ยนจากนี้ไปไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องจับดูว่าคดีสำคัญก็คือคดีเขากระโดง
อ่า
ว่าสวเนี่ยจะเดินหน้ายังไง
อ่า อืม
จะเดินหน้ายังไง
อืมสนามบินขนงพระอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตรง นี้น่าสนใจมากเลยซึ่ง
ครับ
เราในฐานะประชาชนเนี่ยเราไม่ได้เป็นฝักฝ่ายไหนเนี่ย เราก็ไม่ควรจะปล่อยวางเรื่องนี้นะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าเราจะไม่ชอบพรรคส้มไม่ชอบพรรคอื่นเราอยากจะให้พรรคอนุทินเป็นรัฐบาลแต่ว่าเรื่องความถูกต้องความยุติธรรมเนี่ย
อืม
เราก็ต้องดูว่า อนุทินเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยจะทำเรื่องเหล่านี้ยังไง
ต้องตรวจสอบ
เราต้องตรวจสอบ
อืม
เราอย่าละวางจากเรื่องหัวสวและเรื่องเขากระโดงเด็ดขาดครับ
ต้องให้รู้ว่าประชาธิปไตยอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะการหย่อนบัตรนั่นนะคือประชาธิปไตยทีนี้ผมเรียนให้ทราบว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะครับถึงเช้านี้ภูมิใจไทย193พรรคประชาชน ตีฟื้นขึ้นมาจากเมื่อคืนนะเมื่อคืนไม่ถึง100ตอนนี้118แล้วนะครับนะแล้วก็พรรคเพื่อไทย74 3พรรคนี้เนี่ยจะรวมกันได้ตอนนี้ถึงนาทีนี้นะครับ325เสียงเสียงกำลังพอดีที่จะเป็นรัฐบาลได้4ปี
ท่วมท้นเหรอว่าไง
ท่วมท้นนะอยู่ได้อาจจะอยู่ได้4ปีแต่ถ้าเขาไม่ทะเลาะกันนะครับอันนั้นนั่นเรื่องหนึ่งนะ
กี่ปี
กลับมาดูเพราะเวลาเราเหลือน้อยแล้ว
พรรคเล็ก
เรามาดู2พรรคที่สำคัญที่คนพูดถึงกันเยอะเช่นเดียวกันในฝ่ายอนุรักษ์นะครับ1พลเอกรังสี เมื่อกี้พูดก่อน3พรรคเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อยืนยันนะครับภูมิใจไทยเพื่อไทยและก็พรรคกล้าธรรมเนี่ยมันเป็นคำทำนายของคุณสนธิ ลิ้มทองกุล พูดมาหลายสัปดาห์ว่ายังไงก็ต้องจับ3พรรคนี้แม้ไม่รู้ผลลัพธ์ก็ตามแต่โดยสมการทางการเมืองเนี่ยในทางคณิตศาสตร์มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆ
ต่อ